สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะนี่คือทิ้งคิดได้คิด อยู่กันที่นี่นะคะสวพ FM 91 เราพึ่งได้ จะแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับการดูแล จิตใจของตัวเองรักษาจิตของตัวเองแบ่งปันได้นะคะที่ Facebook ภาษาไทยทิ้ง ภาษาอังกฤษก็ no more thinking เปลี่ยนตัว G ให้เป็นเลข 9 แล้วก็ฝากไว้ใน inbox ได้เลยนะคะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ วันนี้จะชวนคุณผู้ฟังลองนึกถึงตัวเอง ดีไหมคะ ลองนึกถึงตัวเองว่าเนาะ เรานี้มีบุญนะ ถ้า ชวนนึกอย่างนี้เนี่ย อาจจะ ดูแปลกๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เห็นภาพของ ผู้คนที่อยู่ในโลกใบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาพที่ผู้คนอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าอดอยาก หรือว่าอยู่ในสภาพที่ ลำบาก พอมานึกถึงเราเนี่ย แค่เราเกิดมาในแผ่นดินเนี่ยแค่คิดภาพนี้นะคะแค่คิดภาพนี้ก่อนนะ ว่าเราเกิดมาในแผ่นดินเนี่ยที่เรียกว่าเป็นสุวรรณภูมิเป็นแผ่นดินทองโอ้โห นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นบุญมหาศาลของเราแล้วนะคะ ที่เราได้เกิด เป็นมนุษย์บนแผ่นดินที่เรียกว่าสุวรรณภูมิ ที่เรียกว่าสุวรรณภูมิเพราะอะไร เพราะดินแดนแห่งนี้ มีคำสอนขององค์ พระ สัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ เป็นพุทธมามกะ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เราที่เกิดมาในแผ่นดินของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นับว่าเป็นบุญอันใหญ่หลวง หาที่สุดไม่ได้แล้ว เป็นโอกาสทองของการมีชีวิต ที่เกิดมาในแผ่นดินนี้ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้เพราะ ปรารถนา ให้คนพ้นทุกข์ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ พระองค์ มีพระราชประสงค์ ให้ผู้คนได้พ้นทุกข์ให้ประสบนิกรของพระองค์นั้นพ้นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กาย หรือว่าทุกข์ใจ ถ้าเราได้ลงมือปฏิบัติ ตามคำพ่อสอน เราจะพบด้วยตนเอง เมื่อไรก็ตามที่เรายังไม่ลงมือปฏิบัติ เราก็ยังคงจะทุกข์ร่ำไป เพราะฉะนั้น มันเป็นโอกาสอันดีของเราอย่างยิ่งแล้วล่ะค่ะ กับโอกาสทองที่เราได้เกิดมาบนสุวรรณภูมิ แผ่นดินนี้ ลงมือปฏิบัติ แล้วเราจะพ้นทุกข์ได้ ดังที่พระองค์มีพระราชประสงค์ พระองค์ทำให้เราเห็น ทำให้เราดู อยู่ที่เราลงมือทำตามพ่อตอนไหน ลงมือทำเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงว่า ความสุขอยู่ข้างหน้า วันนี้ขออนุญาตแบ่งปันเท่านี้นะคะ วันพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่ค่ะ ทิ้งคิดได้คิด สวพ FM 91 เราพึ่งได้ แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ